รื่องการออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ขึ้นหัวข้อไว้ครับ การออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ เสร็จยังครับ เสร็จหรือยัง
ยังครับ
เสร็จแล้วครับ
ยังครับ
โอเคนักเรียนขึ้นแต่หัวข้ออย่างเดียวนะครับไม่ต้องทำอะไร
ยังครับ
ขึ้นแต่หัวข้อเอาไว้อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรกับมัน ขึ้นแต่หัวข้อเอาไว้เฉยๆนะครับไม่ต้องทำอะไรกับมันนะ ทีนี้
ครับ
ให้นักเรียนเปิดในหนังสือครับเตรียมปากกาแดงไม้บรรทัด เตรียมปากกาแดงไม้บรรทัด การออกแบบโปรแกรมหมายถึงให้นักเรียนขีดเส้นใต้นะครับ การอธิบายการทำงานของโปรแกรม อย่างเป็นลำดับขั้นตอนนะครับ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้นะ
เนี่ยเราไม่มี
เห็นหรือยังครับ
ต้องท
ตัวเองไม่ได้สั่งครู
การออกแบบโปรแกรมหมายถึงการอธิบายการทำงานของโปรแกรมอย่างเป็นลำดับขั้นตอนเห็นหรือยังครับ
ไม่เอามันนะ ทำไม่ทัน
เห็นหรือยัง
ยังผมก็
เสร็จแล้วครับ
ยังครับ
เห็นแล้วนะครับทีนี้ ขั้นตอนต่อไปให้นักเรียนเขียนลงในหนังสมุดว่า สามารถแบ่งได้เป็น2รูปแบบ สามารถแบ่งได้เป็น2รูปแบบคือ
สามารถแบ่งได้
สามารถแบ่งได้เป็น2รูปแบบคือแล้วก็นักเรียนก็วาดแผนผังอันนี้ลงไปนะครับ
มาก
แบ่งได้
เป็น2รูปแบบคือการเขียน ข้อความกับการเขียนผังงาน
ได้ สองรูปแบบ
สามารถแบ่งได้เป็นสองรูปได้สองรูปแบบ
สามารถแบ่งได้เป็น2รูปแบบนะครับ นะแล้วก็ ให้วาดแผนผังอันนี้ลงไปนะครับก็คือการเขียนข้อความกับการเขียนผังงาน เห็นหรือยังครับ
แม่ ลูกวัดได้ยังหรอ
มาได้ยัง
เห็นหรือยังครับ
นั่นกูวัดของรูปแบบนั่นนะ นั่นยังหรอ
เร็ว
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะต่อไป หัวเรื่องต่อไปนะครับนักเรียนดู
ยังครับยังครับ
อะไรนะครับ
ยังครับ
ยังครับโอเคโอเค
ตัววัดมาอีกอันก่อน
ในหนังสือให้นักเรียนขีดเส้นใต้แค่ตรงนี้พอนะครับ ที่มาสเตอร์ระบายด้วยสีแดงเนี่ยนะครับ ส่วนในสมุดให้นักเรียนเขียนว่าสามารถแบ่งได้2รูปแบบคือการเขียนข้อความกับการเขียนผังงานนะครับ
ก็บอกว่าอย่าช้าหนูคงไปเร็ว
เสร็จหรือยังครับ
ฟัง
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
มาเลย
ต่อไป สไลด์ต่อไปนะครับก็คือการออกแบบโปรแกรม นะครับ การออกแบบโปรแกรม เราเรียกอีกชื่อว่าการเขียนอัลกอริทึม
อัลกอริทึม
นะครับให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะครับการออกแบบโปรแกรมหรือการเขียนอัลกอริทึม
เนี่ยถูกบ้างวันนั้นเนี่ยการออกแบบ
นะ การออกแบบโปรแกรมหรือการเขียนอัลกอริทึม สามารถเขียนได้หลายแบบอันนี้มาสเตอร์ให้นักเรียนทำแล้วเมื่อสไลด์เมื่อกี้เห็นไหมครับ นะนักเรียนเขียนไปแล้วไม่ต้องเขียนนะครับให้นักเรียนบอกว่าการออกแบบโปรแกรมหรือการเขียนอัลกอริทึม แค่นี้พอ เห็นหรือยัง
แกรมหรือ
เสร็จยังครับ
ยังครับ
เสร็จหรือยังครับมาสเตอร์จะผ่านแล้ว
ยังครับ การเขียนโปร
การออกแบบโปรแกรมหรือการเขียนอัลกอริทึมเอาแค่นี้พอครับเอาแค่นี้พออย่างอื่นไม่ต้องไปเขียนอะไร
แล้วค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ยังไม่เสร็จครับ ยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ ใครที่ไม่ทันบอกครับ
ตังมาเลย
ใครที่ไม่ทันบอก
ยังไม่ทันยังไม่ทันครับไม่หนึ่งครับ
การออกแบบโปรแกรมหรือการเขียนอัลกอริทึมเอาแค่นี้พอนะครับเอาที่มาสเตอร์กำลังพูดอยู่เนี้ยแค่นี้พอแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูว่าอันนี้
ไม่ใช่ครับ
อะไรนะ
หนึ่งกับสองนะต้องเขียนนะครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับว่า1กับ2นี่มาสเตอร์ให้นักเรียนจดในสไลด์เมื่อกี้แล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมมาสเตอร์ให้นักเรียนจดตรงสไลด์นี้แล้วใช่ไหมครับ ต่อไป การออกแบบโปรแกรมให้นักเรียนดูไปนะครับนักเรียนไม่ต้องจดนะครับ การออกแบบโปรแกรมเปรียบเสมือนการเขียนแบบในงานผลิตภัณฑ์เช่น นักเรียนต้องการสร้างโต๊ะทำงานขึ้นมา1ตัว นักเรียนต้องมานั่งคำนวณมานั่งศึกษาก่อนว่าโต๊ะที่นักเรียนต้องการเนี่ยนะมันจะต้องควรมีความกว้างความยาวความสูงเท่าไหร่ นะแล้วนักเรียนก็มาออกแบบแล้วก็ลงมือเขียน ขั้นตอนในการทำงานหรือที่เราเรียกเมื่อกี้ว่าอัลกอริทึม
อ่ะไหนดูหน่อยว่าอะไร
เห็นหรือยังครับอัลกอริทึม
ตรงไหน
อะไร
เห็นแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ต้องจัดตรงไหนครับ
ต่อไป ทีนี้นักเรียนมาดูการออกแบบโปรแกรมข้อแรกก็คือการออกแบบด้วยการเขียนข้อความดูในหนังสือหน้า 23 ครับ
มาสเตอร์ครับเมื่อกี้ที่มาสเตอร์อธิบายต้องจดไหมครับ
ไม่ต้องจดครับให้นักเรียนอ่านไปก่อนทีนี้มาดู หัวข้อแรกการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความเห็นหรือยังครับ เห็นหรือยัง การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความ
แล้วค่ะ
มีอยู่ในหนังสือและเอาขีดเส้นใต้ครับด้วยปากกาสีแดง ที่มาสเตอร์ระบายอยู่นี้ ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงว่าการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความ นะครับเป็นการอธิบายการทำงานของโปรแกรมที่ใช้ภาษาพูดเข้าใจง่าย ขีดเส้นใต้หรือยังครับ
ขีดแล้วค่ะ
ใต้ตรงนี้เลยครับ ขีดเส้นใต้ในหนังสือเลยครับ เห็นหรือยัง
ขีดแล้วค่ะ
การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความเป็นการอธิบายการทำงานของโปรแกรมที่ใช้ภาษาพูดเข้าใจง่าย เห็นหรือยังครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง นะ เรามาดูตัวอย่างที่ หนังสือหน้า 23 นะบอกว่าโป้ออกแบบโปรแกรมแสดงขั้นตอนการทำงานของพัดลมด้วยการเขียนข้อความดังนี้ 1. รับค่าความแรงของพัดลมจากผู้ใช้งาน 2. ตรวจสอบเบอร์ที่กดเพื่อกำหนดความแรงของพัดลม แล้วก็มีเบอร์1เบอร์0ขั้นตอนที่1เบอร์0พัดลมหยุดทำงาน ขั้นตอนที่2เบอร์1พัดลม มีแรงลมน้อยขั้นตอนที่3พัดลมมีแรงลมปานกลาง ขั้นตอนที่4พัดลมมีความ แรงลมมากทีนี้เราเอาตัวที่โป้เนี่ยนะครับออกแบบด้วยการเขียนข้อความมาเขียนเป็นอัลกอริทึมหรือผังงานแบบนี้เขียนได้ไหมครับ นักเรียนเคยทำแล้วใช่ไหม เคยทำหรือยังครับ เขียนเป็นแผนผังแบบนี้เคยทำหรือยังครับ เคยทำหรือยัง
แล้วค่ะ
เคยแล้วนะเดี๋ยวนักเรียนมาลองเขียนพร้อมๆมาสเตอร์นะครับ วาดรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วเขียนพร้อมๆกัน อันแรกเขียนว่าอะไรครับเริ่มใช่ไหม อันแรกเริ่มใช่ไหมครับ ที่มาสเตอร์เคยให้ทำจำได้ไหมครับไอตัวที่คำว่าไอตอนที่ทำเครปอะครับจำได้ไหม อันแรกเริ่มใช่ไหมครับเดี๋ยวมาสเตอร์ขอดูฟอนต์ตัวหนังสือให้นักเรียนมองชัดๆก่อนนะครับ นะเอาให้ชัดๆ อันแรกก็คือเริ่ม ใช่ไหม เริ่มนักเรียนเขียนตามมาสเตอร์เลยครับเริ่ม อันสุดท้ายอะไร
ลงในสมุด
อันสุดท้ายก็คือจบใช่ไหมครับ
ต้องตีช่องสี่เหลี่ยมเหมือนของมาสเตอร์ไหมคะ
เขียนตัวหนังสือก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยมาตีช่องสี่เหลี่ยมทีหลัง เพราะว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าช่องสี่เหลี่ยมอาจจะไม่เท่าอันนี้นะครับอาจจะน้อยกว่านี้
ในสมุดเลยใช่ไหม
ทีนี้ เริ่มแล้วก็จบเห็นหรือยังครับ เริ่มแล้วก็จบใช่ไหมครับ นักเรียนเขียนเป็นตัวหนังสือก่อนนะครับอย่าเพิ่งตีกรอบนะ มาตอบพร้อมกันก่อนเริ่มขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ ขั้นตอนต่อไปตรงนี้คืออะไรครับ ขั้นตอนต่อไปตรงนี้คืออะไร เรามาเขียนพร้อมๆกันสิตรงนี้ขั้นตอนต่อไปอะไรครับ
มาสเตอร์ครับต้องเขียนในสมุดด้วยไหมครับ
ครับให้เขียนลงในสมุดครับ ขั้นตอนต่อไป พอเริ่มเสร็จขั้นตอนต่อไปอะไรครับดูจากเนี่ยตัวอย่างของโป้ครับที่ออกแบบโปรแกรมแสดงขั้นตอนการทำงานของพัดลมไง เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้คืออะไรครับ
ตรวจสอบเบอร์ที่
ขั้นตอนอะไรครับขั้นตอนแรก
โปรแกรมรับ ค่าความแรงของพัดลมจากผู้ใช้งาน
รับ ค่าความแรง ของ พัดลมใช่ไหมครับ นะรับค่าความแรงของ
นี่จดลงไปเลยไหมคะ
อะไรนะครับ
จดลงไปเลยไหมคะ
เขียนลงไปเลยครับเขียนลงไปเลยพร้อมๆกันเลยทำพร้อมๆกันเลยครับ รับค่าความแรงของพัดลม นะครับ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไป อะไรครับ
ขั้นตอนต่อไปก็คือตรวจสอบเบอร์ที่ ตรวจสอบเบอร์ที่กดเพื่อกำหนดความแรงของพัดลม
ตรวจสอบเบอร์อะไร
เบอร์ของพัดลม
เบ
เบอร์ที่กด
อร์ที่กด ความแรง เบอร์ที่กดความแรงของพัดลมใช่ไหมครับ นะ นักเรียนอย่าเพิ่งตีกรอบก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยตีกรอบทีหลังบางทีนักเรียนอาจจะเขียนยาวเกินไปนะครับแล้วเดี๋ยวไม่พอเหมือนที่มาสเตอร์กำลังทำอยู่เนี้ยนะครับเดี๋ยวไม่พอ ตรวจสอบเบอร์ที่กดความแรงของพัดลม ใช่ไหมครับ ต่อไปขั้นตอนที่3
เบอร์0พัดลมหยุดทำงาน
ศูนย์ พัดลม หยุดทำงาน นะเบอร์ศูนย์พัดลมหยุดทำงาน ขั้นตอนต่อไป
สักครู่ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปอะไรครับ เบอร์หนึ่ง
เบอร์1พัดลมมีความแรงลมน้อย
มี พัดลม มีแรง
มีความแรงน้อย
ลมน้อย ขั้นตอนต่อไป เบอร์
เบอร์ 2 มีแรงลมปานกลาง
2 พัดลม มีแรงลมปานกลาง มีแรงลมปานกลาง ขั้นตอนต่อไป เบอร์
เอ่อ
3
เบอร์สาม
พัดลมมีแรง
เบอร์สามพัดลมมีแรง
ลมมาก
ลมมาก
เสร็จแล้วก็จบใช่ไหมครับทีนี้ทำไมถึงจบเพราะว่าอยู่ที่ตัวคนว่าจะเลือกกดพัดลมเบอร์ไหนนะครับถ้ากำลังจะใช้งานก็คือเบอร์1เบอร์2เบอร์3ถ้าร้อนมากก็เบอร์3ใช่ไหมครับ ถ้าไม่ร้อนก็เบอร์2หรือเบอร์1ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
นักเรียนเขียนเสร็จหรือยังครับ
สักครู่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ใครยังไม่เสร็จครับคนที่เสร็จแล้วตีกรอบสี่เหลี่ยมให้เรียบร้อย คนที่เสร็จแล้วตีกรอบสี่เหลี่ยมให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจากตัวอย่างนี้นะครับ จากตัวอย่างนี้ นะ นักเรียนแคปหน้าจอหน้านี้เอาไว้ครับอัลกอริทึมการทอดไข่ดาว แคปหน้าจอหน้านี้เอาไว้ครับ นะและเดี๋ยวมันจะบอกให้นักเรียนทำอะไรต่อแคปหน้าจอหน้านี้เอาไว้ครับ แคปหรือยัง
แคปแล้วครับ
แคปแล้วนะครับ
ยังมาเลย
ถ้าของใครยังไม่ชัดนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์ขยายให้แคปหน้าจอหน้านี้เอาไว้ครับ แคปหน้าจอหน้านี้เอาไว้ เดี๋ยวจะบอกให้ทำอะไรต่อเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังครับแคปหน้าจอเสร็จหรือยังหน้านี้
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับ ทีนี้ มาสเตอร์จะให้นักเรียนทำงานหน้านี้นะครับทำงานหน้านี้แต่ว่าเดี๋ยวมาสเตอร์จะให้ดูโจทย์ที่มาสเตอร์จะ ให้ดูในไลน์อันนี้นะครับ ขั้นตอนการแปรงฟันจะขยายให้นะครับ นักเรียน
ไม่ต้องโจทย์ครับให้เวลา5 นาที
นะให้เวลาทำ5 นาที แป๊บหนึ่ง รอขยาย
มาเจอกับตอนหน้าไหนครับ
อะไรนะ
หน้าไหนครับ
เนี่ย
อยู่ใน หน้าจอนะครับ
ทำไมต้อง ลงมือทำ ลงมือทำ นักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์อะไรเลยนะครับให้นักเรียนวาด เนี่ยเริ่มต้น นะเริ่มต้นอะไรตรงนี้นะครับเสร็จแล้วให้นักเรียนเอาหนังสือที่อยู่ในกรอบตรงนี้นะครับใส่
ลอกลงในสมุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ให้นักเรียน
ทำเลยนะครับ
นักเรียน
ไม่ต้องลอกโจทย์อะไรทั้งสิ้นเลยนะ
แป๊บหนึ่ง รู้สึกว่า
เสียงต้องการ
เพราะว่าจุ้ยเปิดไมค์ครับ
ใครนะใครเปิดไมค์
จุ้ยเปิดไมค์ที่นั่งข้างครูครับ
อ๋อ โอเคครับ อ่ะ นักเรียนพอนักเรียนวาดกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้เสร็จนะครับนักเรียนก็ดูซิว่า นักเรียนจะเอาตัวไหนมาใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ถ้าเสร็จแล้วบอกนะครับเดี๋ยวได้เฉลย เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเค คนอื่นเสร็จหรือยังครับ
ยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค เสร็จหรือยัง
ไม่เสร็จ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเฉลย คนที่ยังไม่เสร็จก็เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับ
มองเห็นทุกอย่างที่ตัวฉัน ก้าว ทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แต่เหมือน
อ้าวมาแล้วเฉลยถูกไหมครับ
เรา ที่เสีย ป่ามีใครสักคน
ดูซิเฉลยถูกไหมครับเริ่มต้น เตรียมอุปกรณ์เพื่อแปรงฟันบ้วนปาก บีบยาสีฟัน ลงบนแปรงสีฟันแปรงฟันให้ทั่วบ้วนปากแล้วก็ล้างแปรงสีฟัน แล้วก็จบ ถูกไหม
ถูกครับ
ถูกไม่ถูก
ถูกครับ
ถูกนะ ถูกนะครับ1 2 3 4 5 6ถูกกี่ข้อใส่คะแนนไปตามนั้นก่อนครับเดี๋ยวมาสเตอร์ค่อยบอกอ้าวบ้วนปากมันมีซ้ำกัน2อันก็นับเป็น1คะแนนนะครับที่เหลือก็ ข้อละ1ก็คือ5คะแนนนะครับใส่ไปก่อนนะครับ โอเคนะ โอเคนะครับต่อไปอ่ะจะหมดเวลาแล้ว ต่อไปครับมาสเตอร์ให้แบบฝึกหัดไว้อีกหนึ่งแบบฝึกหัดเราถึงแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่แล้วครับ เราถึงแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่ครับ นักเรียนเราถึงแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่แล้วในสมุด จำได้ไหม เราถึงแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่ครับ ตั้งแต่เริ่มแรกหน่วยที่1อ่ะแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่จำได้ไหม จำได้ไหมจำไม่ได้ใช่ไหมถ้าจำไม่ได้ก็อันนี้เป็นอีกแบบฝึกหัดหนึ่งอ่ะ
แบบฝึกหัดที่สามค่ะ
อะไรนะ
แบบฝึกหัดที่สามค่ะ
ถึงแบบฝึกหัดที่3ใช่ไหมครับอ่ะต่อไปอันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่4นะครับ แบบฝึกหัดที่4อันนี้ให้นักเรียนทำเหมือน แปรงฟันนี้เลยนะครับนะทำเหมือนแปรงฟันนี้เลย แล้วก็ นี่คือโจทย์ครับ เห็นไหม อยู่ไหนนะ นักเรียนดูโจทย์นะครับ ดูโจทย์ข้อนี้ มาแล้ว อ่ะ ให้นักเรียนเขียนว่า ให้อธิบายขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม นะเรื่องการล้างจานแต่มาสเตอร์ไม่ได้ให้ข้อความมานะครับนักเรียนไปใส่เอาเองนะครับไปเขียนเอาเองแต่ว่าทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับไปใส่เอาเองนะ ให้อธิบายขั้นตอนการทำงาน ของโปรแกรมเรื่องการล้างจานนะครับ
มาสเตอร์
แต่ว่าให้นักเรียนไป ใส่ไปทำคล้ายๆอย่างนี้เลยเข้าใจไหมครับ
มาสเตอร์ครับเขียนโจทย์ว่า
อ๋อเขียนโจทย์ว่าอธิบายขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมเรื่องการล้างจาน ได้ไหมครับเรื่องการล้างจาน เสร็จยังครับ
ได้เลยครับ
ได้แล้วนะครับต่อไป ที่มาสเตอร์ให้นักเรียนแคปหน้าจอไว้เมื่อกี้เรื่องอะไรครับ เรื่องการทอดไข่ดาวใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหม เรื่องการทอดไข่ดาวให้นักเรียนลองเอาตัวหนังสือ ที่เขาให้มาเนี่ย นักเรียนลองตีเป็นตารางแบบนี้ครับ เหมือนกับที่นักเรียนทำเรื่องการรับค่าพัดลมอ่ะ ได้ไหมครับ นะ ได้ไหมครับเรื่องการทอดไข่ดาวเนี่ยให้ตีเป็นตารางแบบนี้ครับเริ่มแล้วก็จบแล้วก็ตีเป็นช่องอย่างเงี้ย ไอเรื่องการทอดไข่ดาวนักเรียนไม่ต้องไปเรียงอะไรแล้วเขาเรียงมาให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เข้าใจงานไหมครับ เข้าใจไหม มีอะไรถามไหมครับ
มาเลย มาเลย
ครับ
มาเลยครับ
ครับมีอะไรถามไหมครับ
หมดเวลาแล้วครับ
อ๋อหมดเวลาแล้วโอเคแต่ว่ามาสเตอร์สั่งงานอยู่เลยกลัวว่าเดี๋ยวใคร
การบ้านมีตรงไหนบ้างครับ
ไม่เข้าใจ